เอ็นสิเมื่อแล้วนะ
ไปนั่นเนี่ย
ไปน้ำเนย ไปเอานมไปแม่ใครอยากไป
โบโนอันโบอันนม
ไปดีพี่น้องแม่น้องเทนอยู่บ่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
เดือดร้อน
ได้ขนาดยังอยู่บ่ได้เลย
เตรียมตัวไปหับลูก
กูก็จะไปเหมือนกัน
อับะ
ส่งกูไปด้วย
อับะ
พูดให้กูบ่ได้กิน
ใส่เอาน้ำรถ
เออเอาขวดหนึ่ง
ก็อย่าเอาเบิด
เพราะว่า ตัวมันสิลาย มากลับไปนะ
<coughs> พอพอ
กูจะกลับสุรินทร์แล้วเรียกบอกมัน
เตรียมตัวเลยตอนนี้สองโมง
ทั้งสองโมงพี่น้องเอ้ยเผื่อสิหอดสวรรค์จะสิเม็ดจักโมง
สองชั่วโมง
อืม
<laughs> เป็นพีปัจจุบันนั่งรถนี่ <coughs> น้อย ดูข่าวก่อนเพิ่นก็
แล้วสถานการณ์เนี่ยก็อยู่ ตัวข่อยมากคนเดียวเขาแล้ว
มา ใจดี อันเนาะนะ ดูดู
มาข้ามเมืองขาให้แม่
อ่ะเต่าไม้ มาใจตอนเย็นได้เช้าได้แล้ว
หึ
ได้เช้า
ตามนั้นตัดสินใจโลด
ตาเด็กดม
อาทิตย์หนึ่ง มันอาจจะขี้ค่ายดอก
เออเออมามามา
ฟัง
มา
บักอ้วนลูกแม่
กำ กำมาก่อนให้จัก
มา
มาเอาแล้วก็มา
เก็บ
มา
มันเย็น
ผักกูบอกเร็วๆลูกนี่นี่
เออน้อยโอ้ย
ตัว มีตัวจีบ
ระวังกระจกแตกมันนะนะ
บ่บ่บ่
<coughs> สิใส่กล่องโฟมบ่หรือว่าสิใส่นี่แหละไป นำหามากล่องโฟมให้แม่อันประเทศนะลูก
เอา
นี่น่ะกล่องโฟมตัวนี้ซะ
แม่น้ำแข็ง เอาของก้มเนาะลูก
ชื่อน้อยๆมาโลดบัดนี้นะ อยู่ไทยเนี่ยมันจังบ่แพง บ่ได้มาใส่ของบัดเมือง
สิมาอีกนะกลับสุรินทร์เลย นี่ มันมาอย่างหนีหนีหันบอ
หามถ่ายเอง ว่าโทรศัพท์หามมาถ่ายติล่ะ
จะไปกิน
ไวๆลูกไวๆจวดโลด
กิน
มึงอย่าเงอะเงอะงะงะ ไปตู้ไปสิไปซีสะเกตนะไปหลาบลูกระเบิดนะ
มา
มา
อยู่เทิงก็มีบ่เชื่อ
มันบอกว่าเอื้อยมันไกลอยู่ ตามมัน แล้วแต่ วันนี้บอกสิได้เลย
รับเอกน้อยกลับมาพี่น้องเอ้ยอยู่มันเย็นมันยากจังเมื่อใหม่เนาะ พอโรงเรียนเพิ่นก็ปิด ผู้ผู้อยากไปน่ะ
เออขวงทำไม
ผู้อยากไปอุบลน่ะ
อืมชีโร่ห้ากระตื่นบ่ ห้ากระตื่นสิ ป๊าบไปเบิ่งในเรื่องง่วงมันใหม่บ่หรือยัง เบิ่งแล้ว
กลับสุรินทร์จ้า ด่วน โอเคทำไมบ่ได้นะ
ข่าวเขาก็อ่าน กูยังไม่ได้กินข่าวกูติดตามข่าว จนเป็นจนเป็นอันอื่น เออหาเนี่ยมันแซ่บมันมาบอกนะแกงมาไม่
หึ ฮะ
แป๊บ ไปหาหมุกทหารเด้อ
โอ้ยเฮ็ดดีๆเลยลูก
ไอ้ห้ามาหวังมาลายตุ้งมุกทหารได้บ่เอิญนะ หาแล้วผมมาดอก
มา จ้า
เมื่อย่ำนี่แหละมีอัน โหลดเมื่ออยู่ หาโมงแรงหกโมงแรงมันหลุดออก สายเดียว สุรินทร์เลย
ผมมีกระโดดตู้หัวโม่กระโดด
เขาจะนั่งต่อไปอุบลไปผ่านศรีสะเกษ มาเลยลูกมาเลย
เฮ็ดยัง
มาไว้ลูกมาไว้
เฮ็ดทานยังไงไทย
แหลนเอาหัวไว้เห็นมันแหลนมานำ
ใส่มาใส่
หิมะหิมะ
เป็นลงไปในนี่ อืมเจ็ด ดอกไข่เป็นบ้าใหญ่
เพราะมันแหลนมากแบบไปดึงหัวมาอัดไว้
สามซี่คุณ เดี๋ยวไก่ไปเลย หน้าบักหลังก็สิออกเนาะ รสชาติใหญ่
หิมะลูกหลานหิมะ ตาดีดีได้เห็นก็เอื้อนเพื่อน
ไปยายปะ ไปหาเอื้อยจ้ะ
ตามมาเรื่องใหญ่แล้ว
ไปหาเอื้อยจ้ะปะ
ไปลีดีใหญ่นะ ใส่สุดโกเก้เลย จังโมงสิฮอดละบาด เมื่อไรลกมาบ่เนาะ
ประมาณ
ไปฮอดคุณบ่สองทุ่มนะที่ว่าไปฮอดใจ มาเนี้ยน่ะเอาสมอบ่ กินกับปลาแดกเจียว บอไปโลดมาหกโมงฮอดพุ่นสี่ทุ่มมานะ
ไปนอน
มัน เออ ไปนอนหาสเต็กเนี้ย
อะไรว่าบ่ได้นอนพอดีเมื่อ
แม่มาก แซ่บแกงใหม่ กระเทินแล้วกระเทินเมื่อน้องเนาะ
เอาเมื่อแล้ว เดินไปเอาเมื่อ
มันแบ่งน้องชั่วโมงเนาะ มันยังเอาไปจ่ายแต่ว่าเราฝากไว้สองร้อย เมื่อฮอดแล้วพี่กลับเลยบ่ ว่าพี่สิ ไอ้ ประมาณที่ทุ่มฮอดสุรินทร์มันบอกสี่ทุ่ม ปู่เขามาละ แล้วผมจะซื้อที่หนึ่งที่สองสามที่สี่ แต่ว่าเมื่อบ้านเฮามาเอิญ
มาบ่ มาบ่
อีโน่ลุงเทียนสิเมื่อนะหั่นน่ะ เจ้าแล้วนอนเว้นบ่ฮู้การนะ
มันบ่ยานยังเด็กเห็นเขาน่ะ เนาะ
แม่อยู่นะแห่งกว่านี้
บ่าย
แล้วบอกแป้งแต่ตื่นมาพูด
เพราะมันอันนี้อันรออันนี้ แม่ยุ่งยาวบ่ยากบ่ยากแล้วแบบทุกวันเนาะ ก่อนก่อนย่าที่เขาทำ
โอ้ย
ร้อยโลเรา
พอปานกัน
ยังมาด้วยหายข้าวไปเถอะ น้องนี่มาสามสิบโล
อ่าพี่กิโลแล้วมันยังมาใส่เซเว่น ถ้าแบบ อืม เลยมาสอง
ไปเลยอ้วน
ไปอร่อย
มันอร่อย
อุ้ยมัวนี่
อย่าเล่นพลอยอย่าเล่นพลอย
มาแข็งหน่อยเด้อ เอาสั่งเพื่อมาถูกแม่เนี่ย
เสหึง แข็งน่ะ
โอ้
จุโอแมนจุโอแมน เอามาเมียนลูกมา
ไปนอนอยู่สวรรค์กันยังวะ
มึงบ่ต้องลงมาเลยเว้ย เสียที่เอา เออ
เดี๋ยวเหี่ยวอะไรมึง
แต่แรกกูจะตีน่ะกูแข่งน่ะ
เนาะเดี๋ยวเหี่ยวอะไรได้
มายังเฮ้ยไดเนี่ย
เตะเกิดจะกู กูก็นั่งอยู่ซื่อๆ
เต้เต้นกับเรียเบิ่งได้เห็นยังมันย่างมา
ก่อนเอาเงินนี่
เห็นได้ได้เอาลูก
โอ้ยพ่อยนะ
เอาไปเมียนไปลูกหลาไป
บ๊อบถ้าเอาอันนี้สุดไปเอาน่ะ จักสุด
สาม
เก้าสิบเก้าพันนะ มันกระตรงพวกอยู่แล้วนะ
อืม
อะไรกูผนังในสุดท้ายกินนะแม่
หัวแล้วแต่แล้ว
แน่เลยกินเกี๊ยวน้ำใหม่เข้าไปเลย
สีลาย
แซ่บ
<coughs>
แซ่บแซ่บ
เกี่ยวลงมานะ วันชิ้นกับแกง
เฮ้ยสินแกงนะบ่กิน
ลาไปซ่อมน้องนี่ลูก ซ่อมน้องเนี่ยโอ้ เอาพ่อยเมียนะพ่อยเมียลูก
กินแกงน้ำใหม่แล้ว แบ่งมาน้องเส้นสวยหนึ่งกับป้า น้องบอยกับน้องเพื่อนป้ากำลังจะเตรียมเดินทางค่ะคน ค่ะเขามาพี่น้องเอ้ยนี่เซิร์ก
อืม
เพิ่นบ้านเฮาเอิ้นเซิร์กด้วยเนาะ
เออ
แต่ว่าอันนั้นเขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นหยัง หยังวะ
จัก
บ้านเฮาน่ะเซิร์ก เขาเอิ้นหยังหลบเนาะเนาะเขาจะหลบกัน
ยังเลย ไม่ไปยัง ก็ยางมันก็ยางมันชอบมันตีกัน
เนี่ยก็
ไปแล้วพี่น้องจ้าเนาะ เดินทาง กันนานไปหาลูกหยานเลยเนาะ